ครับ สวัสดีครับผม โอ้โห วันนี้ ก็องค์นี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดปี เก้าเจ็ด นะ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ขยายกล้องให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดแท้ๆก็จะดูความแห้ง แล้วก็ดูคราบน้ำว่านนะครับผม แล้วก็มวลสารนะครับ มวลสาร เดี๋ยวไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะ ถ่าย ถ่ายทำกลางคืนนะครับผม แต่องค์นี้คราบน้ำว่านฉ่ำมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ความชัดเจนไหม ชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ความชัดไหม ชัดไหม ชัดไหม ส่องกลางคืนครับ ทำใจนะครับ ฮะ นี่ฮะ ครับ ก็ถือว่าเป็นคราบน้ำว่านที่ดูแล้วฮะ มีความแห้งความฉ่ำ และความเก่านะครับผม อ่า สร้างจากว่านกับดินกากยายักษ์นะครับผม เราจะขยายยังไงให้ชัดเจนนะครับ ครับ คนดูเป็นเขาดูแบบนี้เขาก็รู้แล้วนะครับว่าแท้กี มีคราบไข่ฮะ ไข่ว่าน องค์นี้ถือว่า โอ้โห สวยสุดๆเลยนะครับผม สวยสุดๆนะครับ นี่ฮะ สวยสุดๆนะ ไม่รู้ว่า ครับ ในเนื้อหาองค์พระก็จะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับผม อยู่ที่เป็นมวลสารนะครับผม ถ้าอยู่กับเซียนก็ไม่รู้ว่ากี่แสนนะครับ ครับ นานๆเจอตัวจริงนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นไหลจุดหูอ่าไหลจุดหูขีดนะครับผม ไหลจุดหูขีดนะครับ มัน ฮะ ถือว่าหูติดชัดเจนนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม คราบฉ่ำนวลนะครับผมคราบน้ำว่าน ข้างหลังก็มี ครับมีเพชรหน้าข้างนะครับผม เพชรหน้าข้าง ฮะ ก็ส่วนมากก็จะเจอแต่ของเก๊นะครับนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดง นะครับผมมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง ส่วนมากก็ของเก๊ เยอะมากๆนะครับผม องค์นี้ก็ได้กับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับเป็นนักสะสม ก็คือว่าองค์นี้ผมก็จีบอยู่นานเหมือนกันนะครับ จีบอยู่นานมากๆฮะ กว่าจะได้นะฮะลุงเขาสงสารนะครับผม สงสารให้เอาไปทำมาหากิน นะเผื่อจะได้รุ่งเรืองนะครับผม ตรงนี้ก็ นะฮะเม็ดมวลสารนะครับ องค์จริงจะสวยมากนะครับผม องค์จริงจะมีความงดงามนะ สวยสุดๆเลยนะครับ ดูกัน ส่องพระกลางคืนนะครับผม โอ้โห นี่ฮะ ฮะมวลสารจะมีเม็ดเหลืองเม็ดขาวเม็ดแดงนะครับผม ฮะอยู่ทั่วองค์พระนะครับผมพระองค์นี้ก็ถือว่า มีความสวยงามมากๆฮะ ครับ ความสวยใครสนใจก็องค์นี้ก็เปิดอยู่สี่หมื่นนะครับผม เปิดสี่หมื่น ครับ สี่หมื่นนะครับไม่ ลดได้นิดหน่อยครับผมใครสนใจก็ทักมา ครับสวัสดีครับผม